มาแล้วมาแล้วเมนูวันนี้นะ เมนูทำครั้งแรก เมนูนี้ <laughs> บ่เคยเยียะที่ไหนมาก่อน ไปพ้อคลิปใน YouTube แล้วหันเปิ้นเยียะ ก็ลองมาลองทำผ่อ นี่เราก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะ มากึ่งกิโล มาหั่นแช่น้ำเกลือล้าง ให้สะอาด ใส่ในหม้อเติมน้ำไปสองลิตร ใส่น้ำตาลไปกึ่งกิโล จากนั้นนำไปต้มให้เดือด จนน้ำมันเปลี่ยนสีเลยนะเจ้า เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้มันเย็น เสร็จแล้วเราก็มาใส่ยีสต์หนึ่งจ้อน เราก็เทผสมลงในโถที่เราฆ่าเจื้อแล้วนะเจ้า โถเนี่ยเราจะหมักไว้ห้าถึงเจ็ดวัน บ่ต้องปิดแน่นเด้อเจ้า พอครบกำหนดเราก็นำมากรองเอาแต่น้ำต้มฆ่าเจื้อยีสต์ให้ตายให้ก่อน จากนั้นเราจะได้เครื่องดื่มอร่อยเจ้า